มุกฉันสอบติดมหาลัยแล้วนะ แกไม่ต้องคิดมากนะ ถ้าฉันเรียนจบมีงานทำแล้วก็มีเงินอ่ะเดี๋ยวฉันดูแลแกเอง แกไม่ต้องเสียใจนะ ฉันรู้ว่าแกพยายามแล้ว แกทำเต็มที่แล้วแหละ นี่แกสอบติดจุฬาเลยเหรอ
ใช่ ต่อจากนี้ไป เราสองคนคงอยู่ไกลกันกว่าเดิม ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกตอนไหน ฉันคงต้องคิดถึงแกแน่ๆเลยอะ
อืม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมเรานะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ จะพยายามให้เต็มที่ค่ะ
ดีมาก
สวัสดีค่ะ อ้าวพลอย
มุกแกมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
ในที่สุดเราสองคนก็ได้ทำงานที่เดียวกันสักทีนะ
อ่ะนี่พวกคุณสองคนรู้จักกันด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
งั้นดีเลย มุก เดี๋ยวมุกอะพาพลอยไปแนะนำให้คนในแผนกรู้จักด้วยนะ แล้วก็พาไปเดินชมโรงแรมของเราแต่ละแผนกด้วย
ได้ค่ะ
พลอย พลอยต้องเอามุกเขาเป็นแบบอย่างนะ เพราะว่ามุกเขาทำงานเก่งมากเลย มุกเนี่ยเป็นพนักงานดีเด่นของโรงแรมเราด้วย มาทำงานแค่3 เดือน ยังทำงานเก่งกว่าคนที่อยู่มานานกว่าอีก
ค่ะ
ตามสบายเลยนะ แกก็มาอยู่กับฉันที่นี่เลยละกัน
ขอโทษนะแก ถ้าฉันไม่โดนเอเจนซี่หลอกอ่ะ ก็คงไม่มารบกวนแกหรอก แต่ฉันไม่มีที่ไปดิ ก็เลยมาขออยู่กับแกก่อนอะ แต่แกไม่ต้องห่วงนะ ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟอ่ะ เดี๋ยวฉันช่วยออก ฉันโอนให้เลยไหม
ค่าเช่าบ้านอะไรกัน นี่บ้านฉันเองนะ
นี่บ้านแกเหรอ
ใช่ ซื้อได้2-3 วันแล้วอะ ถ้าแกอยากจะอยู่นานแค่ไหนอะตามสบายเลยนะ เหมือนตอนที่เราอยู่ด้วยกันตอนเด็กๆไง
แกนี่ดีเนาะ เพิ่งเรียนจบมาก็ซื้อบ้านได้ละ
ตามสบายเลยนะ เดี๋ยวฉันจะไปจัดห้องให้แกก่อน
มุก นี่แฟนฉันเอง ชื่อโอ๊คเป็นถึงผู้จัดการบริษัทกันและกันเลยนะ
สวัสดีค่ะ แฟนแกนี่หล่อเหมือนกันนะเนี่ย ตาถึงจริงๆเลยอะ งั้นเดี๋ยวฉันแนะนำแฟนฉันบ้าง มาพอดีเลย นี่พี่คิวแฟนฉันเอง
อ๋อสวัสดีครับคุณคิว
สวัสดีโอ๊ค
นี่ คุณรู้จักเขาด้วยเหรอ
รู้จักสิ เขาอ่ะเป็นเจ้านายผมเองนะ
บังเอิญจังเลยนะ คุณสองคนรู้จักกันด้วยอะ ฉันสั่งข้าวไว้ให้คุณแล้วนะ
ขอบคุณนะ
พลอย ฉันมีอะไรจะให้อ่ะ
แกอย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม
แกเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ฉันเป็นอะไรเหรอ งั้นแกลองบอกฉันหน่อยสิ ว่าทำไมฉันพยายามพอๆกับแกอะ แต่แกสอบติดมหาลัยที่ดีกว่า ได้เลื่อนตำแหน่งเร็วกว่า เงินเดือนสูงกว่า แกมีปัญญาซื้อบ้าน แต่ฉันยังต้องเช่าบ้านอยู่ แฟนแกมีหน้าที่การงานที่ดีกว่า รวยกว่าแฟนฉัน ทำไมชีวิตแกดีไปหมดเลยอะ แล้วทำไมชีวิตฉันต้องเป็นแบบนี้อะทำไมอะ
ทำไมแกคิดอย่างนั้นนะพลอย เราสองคนเป็นเพื่อนกันนะ
ใช่ เราเป็นเพื่อนกัน เพื่อนสนิทกันด้วยสิ เพราะแบบนี้ไง ฉันถึงไม่สนใจ ว่าใครจะมีชีวิตที่ดีกว่า แต่มันต้องไม่ใช่แก เข้าใจไหมว่ามันต้องไม่ใช่แกอะ
สุขสันต์วันเกิดนะพลอย